สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมเรามีเจ้าตัว CRUX35 ครับเพื่อนๆได้สั่งเจ้า CRUX35 นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับบนโต๊ะนะครับก็รกไปหมดเลยครับแต่ก็เหมือน Animal Planet ครับผมมีเจ้าเสือรออยู่นะครับในชุดของ CRUX35 นะครับก็จะมีตัวลำแหละครับตัวนี้นะครับที่ให้ไปในชุด CRUX35 ที่เป็นพร้อมเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีเจ้าวิทยุตัวนี้ครับเป็นวิทยุ Pocket ครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับผมที่จะให้ไปด้วยนะครับรวมไปถึงครับมีแบต 4S นะครับผมเป็น 120C นะครับผมแล้วก็มีที่ชาร์จนะฮะเป็นที่ชาร์จแบบง่ายนะครับชาร์จ 4S ได้แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นเจ้าตัวนี้แหละครับเจ้าตัวแว่นนั่นเองครับซึ่งทั้งเซตนี้ครับพร้อมที่จะเซตวันนี้เราจะมาลองดูกันครับเริ่มต้นนะครับให้เรานะฮะเปิดเจ้าตัววิทยุนะครับโดยการเอา stick นะครับสองข้างเนี่ยครับเอามาใส่ก่อนนะครับผมซึ่งจำการใส่นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับลงไปที่เบ้าของ stick นั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับพลิกด้านหลังครับแล้วก็แกะฝานะครับเพื่อจะใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ต้องดูให้ดีนะครับขั้วบวกขั้วลบอย่าใส่ผิดนะครับชีวิตจะเปลี่ยนแน่นอนครับใส่ให้เสร็จสิ้นครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการปิดฝานะครับแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเปิดวิทยุขึ้นมานะครับโดยการกดปุ่มตรงกลางนะครับเมื่อวิทยุขึ้นมานะครับเขาก็จะมีการพูดครับอย่าลืมเอา stick นะครับลดให้สุดนะครับแล้วก็สวิตช์นะครับผมกดไปด้านหลังให้หมดแบบนี้นะครับผมนะฮะอย่างนี้ก็จะเปิดขึ้นมาอย่างโอเคเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับเราจะสร้างโมเดลนะฮะเพื่อทำการ bind นะครับเจ้าตัวนี้ครับให้กดไปที่โมเดลนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับผมนะกดเข้าไปนะครับทำการ create model นะครับผมแบบนี้นะฮะเมื่อ create เข้าไปนะครับกดเพจตรงนี้นะครับผมนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ2ครั้งนะครับผม1ครั้งนะครับแล้วก็เข้าไปที่หน้านี้ครับแล้วก็มาดูครับที่ internal นะครับผมต้องเป็น internal นะครับมันจะปิดไว้ครับ off นะครับให้เปิดนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับผมนี่เปิดตรงไหนนะครับนี่พอเปิดออกมาเสร็จก็เลือกนะครับผมเป็นสัญญาณ crossfire นั่นเองนะครับผมแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเปิดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตรง internal นะครับจากนั้นนะครับก็กด back กลับมาครับผมนี่ back แบบนี้นะครับผมนะฮะเพื่อนๆจะออกมาก่อนแบบนี้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมเมื่อออกมาเสร็จเรียบร้อยครับกดเข้าโมเดลอีกครั้งครับแล้วก็กดเพจไปเรื่อยๆครับผ่านเข้าไปนะครับไปในหน้า mix ครับผมซึ่งหน้า mix นะครับพอเลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมครับ Channel 5นะครับนี่เลื่อนลงมาครับเราจะ add แล้วครับผมนี่กดเข้าไปตรงนี้นะครับกดอีกหนึ่งครั้งครับให้มันกระพริบครับแล้วก็กดมาที่สวิตช์ตรงนี้ครับที่เราต้องการนี่เป็น Channel 5นะครับผมแบบนี้นะฮะจากนั้นนะครับก็กดนะครับผม Enter 1ครั้งครับแล้วก็กดออกมานะครับทำแบบนี้ครับไปอีกต่อนะครับผม Channel ที่ 6 อย่างนี้ครับกดเข้ามาแล้วก็กดอีก1ครั้งครับเพื่อเลื่อนตรงนี้ครับเปลี่ยนสวิตช์นี้นะครับผมพอดีสวิตช์มันจะ auto ครับผมแล้วก็กดนะครับผมตรงนี้ออกมานะครับผมนี่เลื่อนพอมันได้แล้วเนี่ยก็กดออกมาแบบนี้ทำอีกครับเพิ่มไปอีกครับผมนะฮะแบบนี้นะฮะเลื่อนนะครับผมตรงนี้ตรงซอสนี่นะครับนี่ให้เป็นสวิตช์นี้พอเลื่อนปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนให้นะครับผมแล้วก็กดนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับผมพอได้แล้วนะฮะกด enter แล้วก็ออกมาแบบนี้แล้วก็เลื่อนนะครับตอนนี้เรามี4สวิตช์แล้วนะครับผมแล้วก็สวิตช์สุดท้ายนะครับผมเป็นสวิตช์ Channel ช่องที่ 8 นั่นเองครับผมเป็นสวิตช์นี้นะครับผมพอเราตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีนะครับผม Channel นะฮะที่ครบแล้วนะครับมีทั้ง stick แล้วก็สวิตช์ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ออกมาเตรียมพร้อมนะครับผมจากนั้นให้เพื่อนๆกด System ครับตรงนี้ครับกด System ตรงนี้คาไว้นะครับแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับเข้า ELRS ครับมันจะรันโปรแกรมออกมาแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับลงมาด้านล่างนะครับเพื่อจะเข้าเตรียมเข้าสู่โหมด bind นั่นเองครับแบบนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้นั่นเองครับผมหลังจากนี้นะครับเราจะทำการ bind นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวโดรนเพื่อเชื่อมต่อกับวิทยุนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเมื่อเราเสียบแบตเตอรี่1ครั้งแบบนี้ครับ ESC จะมีการกระพริบอย่างนี้ครับผมเห็นไหมครับเป็นตืดตืดแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆยังไม่เข้าโหมด bind ครับให้เราทำการนะครับผมเสียบแล้วถอดออก3ครั้งครับ1 2แล้วก็3แบบนี้นะครับลองดูที่ Receive อีกทีครับเห็นไหมครับมันจะมีการกระพริบแบบนี้ครับ2ครั้งแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเขาเข้าโหมด bind แล้วครับให้มาที่วิทยุนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราอยู่ที่ bind นะครับผมให้ทำการกดนะครับผมตรงนี้นะครับผมกดค้างไว้อย่างนี้ปึ๊กเข้าไป1ครั้งนะครับแล้วก็ทำการกด enter นะครับเพื่อทำการ bind ครับผมมันก็จะมีเสียงดังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับมาดูที่นี่ครับเจ้าตัวโดรนนะครับผมก็จะหยุดกระพริบครับนั่นหมายถึงว่า bind เรียบร้อยแล้วครับถ้ามีการหลุดเพื่อนๆก็สามารถ bind แบบนี้ได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้นี่เองครับคราวนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับสัญญาณเห็นไหมครับว่ามันเป็นติดนะครับผมเป็นเขียวตลอดแบบนี้นะครับซึ่งมันจะแสดงผลครับผมตรงนี้นะครับผมที่หน้าวิทยุแบบนี้นะครับเราออกมาด้านนอกก่อนนะครับออกจากกดค้างไว้ครับ return ออกมานะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีสัญญาณตรงนี้ขึ้นครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมทำการชักเจ้าตัวแบตเตอรี่ออกนะครับผมชักเลยครับแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไฟมันจะไม่ติดแล้วนะครับผมเมื่อมันไม่ติดนะครับมาดูที่วิทยุนะครับผมดูครับเห็นไหมมันจะหายไปครับแล้วก็เสียงนะครับผมมันก็จะพูดนะครับบอกว่าtelemetry lost อะไรก็แล้วแต่นะครับลองทำการเสียบอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อการเช็คนะครับผมนะว่าสัญญาณมาไหมนะครับผมถ้าเกิดมา recover กลับมานะครับเนี่ยครับเนี่ยมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ครับแล้วถ้ามีการหลุดก็ใช้วิธีนี้นะครับในการ bind ครับต่อมาครับเปิดคอมพิวเตอร์ครับโหลดโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ Betaflight นะครับผมโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจำเจ้าตัวโดรนของเราเนี่ยนะครับมาเสียบปลั๊กแบบนี้นะครับผมเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับผมนะฮะเป็น Micro USB นะครับผมแล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผมถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ไม่ติดนะครับเช็คให้ดูนะครับมันจะ default อันนี้ผมลืมเสียบสายแล้วครับเดี๋ยวรอเสียบสายก่อนทำการเสียบนะครับเสียบปุ๊บเนี่ยบางอันมันตั้งเอาไว้ให้เป็น auto เลยครับมันจะทำการ connect เข้าไปเลยทันทีนะครับผมอันนี้ก็เป็นความโชคดีนะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับตอนจะอยู่หน้าแรกนะฮะแล้วก็ดูในส่วนของลำเห็นไหมครับหยิบลำมานะครับหันซ้ายหันขวามันจะตรงครับผมนะฮะมันจะตรงแบบนี้นะฮะเราจะสอนแค่การตั้งค่านะครับผมจะไม่อธิบายในส่วนต่างๆนะครับใครที่ซื้อเจ้าตัวนี้ไปครับสามารถใช้ได้เห็นไหมครับ receive มันจะติดอยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นไม่มีปัญหาเลยไปที่หน้านี้ครับผมหน้า receive นะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดมีการหมุนแบบนี้นะครับผมควงสว่านแบบนี้นะฮะให้เพื่อนๆนะครับผมมาเปลี่ยนตรงนี้ครับนี่เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น FR Sky แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กด save นะครับผมพอกด save เนี่ยมันจะถูกนะครับมันเป็นโหมด2นะครับผมคราวนี้มันจะถูกแล้ว stick switch เนี่ยมันจะถูกแล้วลองเช็คดูครับ ว่าคลื่นวิทยุเนี่ยมีการตอบรับออกไหมครับ ถ้าออกรับนะครับตอบรับดีแสดงผลแล้วเรียบร้อยครับดูเช็คสวิตช์นะครับเวทสวิตช์1 2นะครับนี่3แล้วก็4ออกหมดนะครับนั่นหมายถึงว่าอันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับเยี่ยมไปเลยนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมเพื่อนๆนะครับลองดูตรงนี้นะครับผมอย่าลืมนะฮะให้ดูว่าเป็น crossfire นะครับเป็นสัญญาณ crossfire แบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องนะครับผมนะถ้าใครหาไม่เจอนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ setting โอเคแล้วครับไปในเรื่องต่อไปได้เลยครับ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆนะครับไปที่หน้าโหมดนะครับมาที่หน้าโหมดแล้วนะครับคลิกตามเลยครับอย่างนี้นะครับผมให้คลิกตามเท่านั้นนะครับผมอันนี้นะครับเป็นออก1ครับนะครับผมอันนี้นะครับเป็นออก3นะครับผมแล้วก็นะครับผมอันต่อมานะครับก็เป็นออก3เหมือนกัน add range เข้าไปครับนะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำตามเหมือนกันครับวางจังหวะนะครับผมของเจ้าตัว cursor ต่างๆ แบบนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับอันนี้นะครับเป็น angle นะครับผมแล้วก็เป็น horizon นะครับผม arm นะครับเรียบร้อยทำตามแบบนี้เท่านั้นนะครับลองมาดูนะครับอันนี้เป็นนะครับ buzzer นะครับผม buzzer นะครับคุณก็ทำแบบนี้นะครับผมนี่ลาก range เข้าไปนะครับขวาสุดนะครับเป็นออก2นะครับผมเห็นไหมฮะเปลี่ยนเป็นออก2อันสุดท้ายนะครับเป็น flip overcast นะครับอันนี้ถ้าเกิดยังไม่เป็นไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับแต่ผมสอนไว้ก่อนนะครับผมลองหาคลิป flip overcast โหมดเต่านี่เองครับถ้าลำคว่ำนะครับคุณสามารถเปิดสวิตช์ดีดนะครับแล้วก็หันซ้ายหันขวามันก็จะกลับตัวมา แต่ถ้าทำผิดก็น็อกเลยครับเป็นออกซีนะครับลากตามแบบนี้นะครับผมนะถ้าไม่อยากไหมอย่าไปทำอันนี้นะครับผมนะฮะเพราะถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวกลัวจะไหม้กด save ครับผมนั่นหมายถึงว่าตอนนี้นะครับ stick ของเรานะครับผมมีการรับรู้จากวิทยุเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองดีดนิดนึงครับนี่ครับถูกต้องนะครับผมนะฮะลองสวิตช์นี้นะครับผมลองดูครับเปลี่ยนนะครับผมสวิตช์3นะครับออก3นะฮะเป็นนะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ถือว่าดีมากๆแล้วครับ default นะครับอ่ะลอง test อันนี้อีกสักอันนึงนะครับผมนี่ buzzer นะครับผมก็ออกมานะครับผมเรียบร้อยครับอันสุดท้ายนะครับ flip overcast นะครับผมเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้มีการเชื่อมสวิตช์และ stick นะครับเป็นสวิตช์นะครับต่างๆกับโหมดเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นก็ทำการกด save นะครับผมกด save ให้เรียบร้อยนะครับเป็นอันใช้ได้แล้วครับผมและนี่นะครับก็คือการเซตนะครับในเรื่องของสวิตช์และโหมดต่างๆ นั่นเองครับผม ต่อมาครับในกรณีที่ลำนะครับมีการตั้งน้ำที่มีการผิดเพี้ยนนะครับให้เพื่อนๆไปที่หน้าแรกแบบนี้นะครับผมลองดูลำสักนิดนะครับตอนนี้ผมวางลำตรงนะครับแต่ปรากฏว่านะครับนี่ผมวางกดให้ดูแบบนี้นะครับไปดูในโปรแกรมนะครับลำมันเหมือนจะไม่ตรงยังไงก็ไม่รู้ครับกดนี่เลยครับ accelerometer ครับนี่ครับผม calibrate accelerometer อย่าไปกดผิดนะฮะกดตัวอื่นบรรลัยภายในนะครับกดตัวนี้เท่านั้นนะครับนี่กดแล้วก็ลองปรับมุมองศาให้ดูว่ามันตรงไหมอย่างนี้ครับอันนี้ตรงแล้วนะครับสบายใจได้เลยนะครับผมแบบนี้นะฮะใช้อย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดเราไปตกเนี่ยแล้วบอร์ดนะครับมีการเอียงนะครับก็ใช้แบบนี้แล้วกด calibrate accelerometer ไว้ครับโอเคนะครับส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของการใส่ใบนะครับให้ไปที่หน้านี้ครับหน้ามอเตอร์ลองดูใบนะครับว่าคุณหมุนออกหมุนเข้ายังไงนะครับเห็นไหมครับเลข1เลข2เลข3เลข4มีการหมุนออกจากหัวและท้ายนะครับแบบนี้ให้จำอันนี้ไว้นะครับเพราะว่าเวลาใส่ใบนะครับคุณต้องมาใส่ใบแบบนี้ครับใบ จะมีอยู่นะครับ คุณต้องเลือกใบนะครับ หน้า pitch นะครับ อันนี้จะใส่น็อตนะครับ คุณก็ใส่นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ ไม่กลัวใบหลุดนะครับ ก็สามารถใส่น็อตได้เห็นไหมครับ อันนี้มันหมุนออกครับ ดูหน้าใบเห็นไหมครับ หน้าใบหมุนออกนี่ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมเปิดลมนะครับ รับจากออกมาเวลามันหมุนนะครับ มันก็จะควงนะครับ ผมออกมาทางด้านขวาแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องใส่นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามนะครับ หน้า pitch เห็นไหมครับ หน้า pitch จะต้องเหมือนกัน อันนี้เขาก็จะหมุนออกทางตูดนะครับผมนะฮะ มันก็จะเป็นใบเหมือนจะออกจากทางตูดครับรับลมนะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่เขาจะหมุนแบบนี้ หน้ารับลมก็ต้อง เปลี่ยนแปลงตามรูปแบบการหมุนนั่นเองครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมหน้าใบหมุนออกจากหัวตัวโดรนนะครับ ก็ต้องหมุนไปทางซ้ายมือแบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามนะครับผมอีกใบสุดท้ายก็ต้องตรงทะแยงกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีการเหมือนกันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็ลองไปดูนะครับตรงไดอะแกรมของใบซึ่งเป็นแบบนี้นะครับ และนี่แหละครับก็คือการ setting ที่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปบินกันดูครับ เพื่อนๆครับ จุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะบินดูนะครับผมให้เพื่อนๆเปิดวิทยุนะครับจำไว้นะครับต้องเปิดวิทยุทุกครั้งนะครับผมเมื่อเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะฮะถึงจากนั้นนะครับเอา stick ลงต่ำให้สุดแบบนี้นะครับแล้วก็เตรียมโดรนของคุณนะครับเดี๋ยวผมขอหรี่ไฟนิดนึงนะฮะตอนนี้นะครับผมนะฮะพอเปิดวิทยุออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะลองทำการเสียบแบตเตอรี่กับตัวโดรนนะครับอันนี้มืดนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองดูกับวิทยุนะครับผมอ่ะโอเค เมื่อทำการนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับดูให้ดีครับรัดแบตให้แน่นแล้วก็เสียบเข้ามานะครับระวังในเรื่องของสายจะไปตีกับใบด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมอ่ะเอามาวางนะครับผมดูที่เจ้าวิทยุนิดนึงครับถ้าเกิดมันถูกต้องนะครับสัญญาณจะมานะครับอันนี้มันมืดเดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงครับเห็นไหมครับมันมีขีดขีดขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับผมนั่นหมายถึงว่าสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำการนะครับเอาเจ้าตัวลำนะครับวางแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาวิทยุมาดูนะครับผมจะทำการ arm นะครับผมทำการ arm ก่อนเลยนะครับผมดูนะครับผมนะเอา stick นะครับให้ลงแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับถึงจะได้นี่ stick นะครับแบบนี้แล้วก็ลงแบบนี้นะครับผมและนี่นะครับก็คือเนี่ยใช้งานได้แล้วครับอันนี้เสียง buzzer นะครับผมแล้วก็พอ buzzer ตรงนี้เนี่ยครับผมแล้วอันสุดท้ายอันนี้นะครับผมเป็นสวิตช์ของโหมดนะครับโหมด1โหมด2โหมด3ใช้โหมด1ก่อนนะครับผมมันจะบินง่ายนะครับโหมด2มันจะตีลังกาได้มันจะยากนะครับโหมด3มันเป็น acro นะครับผมอันนี้ก็ไม่อยากให้ทำนะครับแล้วก็อันที่สุดท้ายเนี่ยอย่าพึ่งนะครับผมโอเคครับเราจะมาทดสอบโดยการลองบินนะครับผมนะฮะผมจะทำการนะครับผมนี่เอาสวิตช์นะครับนี่คลิกตรงนี้นะฮะให้เป็นแบบนี้ให้หมดนะครับให้เป็นโหมด Angel ไว้ก่อนนะครับแบบนี้นะฮะจะได้ง่ายนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมจากนั้นครับผมลองทำการนะครับผม arm ดูนะครับผมนี่นะฮะหลังจากนั้นนะฮะพอ arm เสร็จลองโยกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมโอเคนะครับผมใช้ได้นะครับผมหลังจากนั้นก็เริ่มบินครับผมถือว่าเป็นการบินได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมไม่ได้บินสูงนะฮะแต่ว่าให้รู้ว่ามันทำงานได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ disarm นะครับผมนี่ disarm แล้วก็ร่วงนะครับผมแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับสามารถส่งงานได้ครับ